สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่แก๊งอาชญากรโคตรเดือด Prison Break ความเดิมตอนที่แล้วเป็นการทิ้งปมหลาย ๆ อย่างก่อนเข้าช่วงสุดท้าย คุณแม่ได้ซิลล่าเธอเสนอขายมันให้กับนาวินภายใต้เงื่อนไขเดียว ขึ้นเวทีประชุมด้านพลังงาน และเคลมว่าของที่อยู่ในซิลล่าเป็นผลงานของนาวิน อีก2อย่างที่พ่วงตามมาคือบัตรเข้างานกับปืนอีกเป็นลัง แท้จริงแล้วคุณแม่กำลังมีแผนอะไรกันแน่ ส่วนลินคอล์นกับไมเคิลก็พยายามเอาซิลล่ากลับมา ต่างกันที่แนวทาง ลินคอล์นแค่อยากเอามันส่งคืนให้นายพลทุกคนจะได้หลุดพ้น แต่ไมเคิลมองระยะไกล ต้องมีสักหนทางสิที่เรื่องนี้จะจบลงอย่างสมบูรณ์แบบ วันนี้มีสรุปให้นะ มีโปรเด็ดมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ราคาเบาๆ 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็โคตรง่าย แอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารเพิ่ม แค่มี ID Line อย่างเดียวพอ สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater เปิดเรื่องมาที่กลุ่มของลินคอล์นพวกเขาไม่เหลืออะไรข้องใจกับแซนดิสกี้แล้วครับ เขาแถได้เนียนมาก แต่แล้วก็เป็นเรื่องไมเคิลโทรมา เขาบอกหมดเลยว่าชายที่ลินคอล์นชิงตัวไปจากสนามบินได้มีบางสิ่งที่นายควรรู้ไว้ เขาไม่ใช่เหยื่อผู้บริสุทธิ์ เขากับคริสติน่าติดต่อกันมีแผนร่วมกัน แค่ยังเดาไม่ออกเท่านั้นเอง อ้าวแบบนี้ก็เรียบร้อยอุตส่าห์แถมาตั้งนาน ฝั่งไมเคิลก็กำลังเตรียมสสารอะไรบางอย่าง คงจะมีแผนการอะไรไว้อยู่แล้ว ขั้นต่อไปคือใช้โทรศัพท์ของแซนดิสกี้โทรหาคุณแม่ ซึ่งเธอไม่พลาดอยู่แล้วครับเร่งแกะรอยอย่างไว ไมเคิลจะเริ่มจากวินเซนต์แซนดิสกี้ อันนี้คุณแม่จะบอกไปว่าเขาก็เป็นแค่เพื่อน แต่จะไปสนใจทำไมคุณแม่อยากคุยกับเธอมากกว่า อยากเจอแบบตัวต่อตัว งั้นก็ได้หากมีซิลล่าไมเคิลก็ยินดีนัดพบ อีก10 นาทีแล้วจะโทรบอกสถานที่นัดพบ การคุยกันครั้งนี้กินเวลานานพอสมควร มากพอที่จะให้คนของคุณแม่แกะรอยเจอสถานที่อยู่ของไมเคิล ทีมของลินคอล์นนี่เดือดจัดเลย ต่างคนต่างเริ่มใส่อารมณ์แซนดิสกี้นี่ก็ยังแถไม่เลิก ท้ายสุดลินคอล์นก็หมดความอดทนแต่ใจเย็น ท่านนายพลมาถึงที่นี่แล้ว และนี่คือความจริง แซนดิสกี้เองก็รู้จักกับนายพลทำงานร่วมกันมากว่า 21 ปี เขายอมรับว่าการบินมาที่นี่มันเป็นคำเชิญของคริสติน่า แต่การยอมรับนั่นแหละที่เป็นประเด็น นายพลไม่ชอบใจที่ลินคอล์นรู้ว่าคริสติน่าอยู่เบื้องหลังแต่ไม่ยอมบอก ใช่เลยพวกแกทุกคน เพราะงั้นคุกเข่าลงยกเว้นทีแบ็กสุดหล่อเรื่องความไม่ชอบใจเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ นายพลจะเบนเป้าไปหาซิลล่าก่อน เขาอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ซึ่งเอาจริงแซนดิสกี้ไม่รู้หรอกครับ ที่เขาพอรู้ก็แค่จะหาตัวคริสติน่าได้ที่ไหน ตึกเอสทาวห้อง 1099 งั้นก็ได้ลินคอล์นต้องไปเอาซิลล่ามาให้ได้ภายในวันนี้ วันเดียวเท่านั้น จากการที่นายพลไม่ปล่อยทีแบ็กให้คุกเข่ามันทำให้มาโฮนเข้าใจไม่ยาก หมอนี่ขายข้อมูลให้กับนายพลเยี่ยมไปเลย เป็นอีกครั้งแล้วที่ทีแบ็กได้หลุดออกจากทีม ใช้เวลาไม่นานคนของคุณแม่ก็มาถึงจุดที่เจอสัญญาณมือถือ ไม่รอช้าจัดเตรียมกำลังเข้าไปอย่างไว แต่ระหว่างที่คนของคุณแม่กำลังเข้าไปไมเคิลจะเดินออกมาแบบเนียนๆ แอบเปิดเข้ารถก่อนจะยัดซองอะไรบางอย่างไว้ในช่องแอร์ ปรับความแรงพัดลมให้สุด แล้วกว่าคนของคุณแม่จะรู้ตัวมันก็ไม่ทันแล้ว ในโกดังนั้นไม่มีไมเคิล เจอก็แต่โทรศัพท์ที่ถูกทิ้งไว้ ที่มากกว่านั้นคือเห็นรถคันหนึ่งขับออกไปจากโกดัง พวกเขาไม่ลังเลที่จะรีบออกตามล่า พอเข้ามาสตาร์ทรถเท่านั้นแหละเป็นเรื่อง ผงที่ไมเคิลยัดไว้ในช่องแอร์มันฟุ้งกระจายทั่วรถเร็วมาก ลงมาจากรถกันแทบไม่ทัน หลายคนล้มลงไปดิ้นกับพื้น แต่มีคนเดียวเท่านั้นที่ไมเคิลต้องการนั่นคือคุณแม่ ล่าสุดโดนรวบมาไว้ที่ห้องพักของซาร่าแล้วครับ คำถามก็สั้นๆซิลล่าอยู่ไหน จะตอบหรือไม่ชีวิตของคุณแม่ขึ้นอยู่กับมัน แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นก็มีคุยกันยาวหน่อย ไมเคิลอุตส่าห์ช่วยลินคอล์นออกมาจากคุก แต่เขากลับไปทำงานให้นายพล ซึ่งจุดนี้ไมเคิลเข้าใจลินคอล์นคงมีเหตุผลของตัวเอง เป็นไปได้ไมเคิลก็ไม่อยากเห็นพี่ชายทำงานให้กับบริษัท นั่นเป็นสิ่งเดียวที่สองแม่ลูกเห็นตรงกัน ตรงจุดนี้คุณแม่เสนอให้ทั้งสองฝ่ายลืมเรื่องในอดีตไปซะ คืนดีแล้วมาทำข้อตกลงร่วมกัน อันที่จริงมันก็ฟังดูดี แต่ไมเคิลอยากจะรู้ว่าซิลล่าอยู่ที่ไหนแล้วค่อยมาทำข้อตกลง แบ่งกัน 50-50 คือมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกครับ คุณแม่ออกแนวเปลี่ยนใจไมเคิลซะมากกว่า โน้มน้าวให้เขามาเข้าร่วมกับเธอ ต้องยอมรับเลยว่าสองคนนี้เหมือนกันมากจริง ทั้งสายตาและมันสมอง ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่แต่ละคนจะรู้ทันกัน เพราะงั้นสถานการณ์ในตอนนี้จะยังเหมือนเดิม ไมเคิลไม่ร่วมมือเขาอยากจะได้แค่ซิลล่า ฝั่งลินคอล์นก็มาถึงห้องพักตามที่แซนดิสกี้บอกมาแล้ว แต่เสียใจด้วยพวกเขามาช้าเกินคุณแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ ใช้เวลากันสักพักเพื่อรื้อค้นหาเอกสารที่พอตามสืบต่อได้ คือระหว่างที่กำลังค้นมาโฮนกับดอนเซลนี่เดือดจัดเลย ที่ทีแบ็กหักหลังพวกเขาเอาข้อมูลไปขายให้กับนายพล นั่นส่งผลให้ลินคอล์นไม่ใช่คนคุมทีมนี้อีกต่อไป เป็นนายพลตั้งหากที่ลงมาเล่นเองหนีก็ไม่ได้ขัดขืนก็ไม่ได้ ส่วนของที่พอจะตามสืบต่อได้คือเอกสารการเช่ารถกับซองจดหมาย DMB ที่มีตัวเลข 6468 ที่เขียนอยู่ด้านบน อันนี้จะเป็นมุมมองของนายพล เขาคิดว่าเป้าหมายของคุณแม่คือเงิน เมื่อ1 ปีก่อนเธอเคยเสนอความคิดให้กับนายพล แทนที่จะสร้างองค์กรด้วยศิลาในฐานะเสาหลักที่มั่นคงถาวร แต่เธออยากจะใช้เทคโนโลยีพวกนั้นหากำไรแบบเห็นผลทันตา หากมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ประเทศต่างๆอาจจะต้องการระบบป้องกันตัวเองที่ทันสมัยมากขึ้น และพวกเขาก็จะมาขอคำตอบจากบริษัท นั่นคืออาวุธพลังงานแสงอาทิตย์ แต่สำหรับแซนดิสกี้เขารู้มากกว่านั้น นายพลคิดแคบเกินไป เขาก็เป็นได้แค่เหาที่คอยดูดเลือด ทั้งๆที่ซิลล่ามันทำเงินได้มากเกินกว่าจินตนาการ จังหวะนั้นนายพลจะได้รับสายจากลินคอล์นพอดีว่าเขามีบางอย่างฝากถามแซนดิสกี้ DMB หมายถึงอะไร ต้องโดนซ้อมนิดหน่อยถึงจะยอมบอก มันเป็นสถานที่ครับ ธนาคารเดฟไบอามี่แบงค์ การปล่อยให้ไมเคิลรับมือกับคุณแม่มันยุ่งยากประมาณหนึ่ง นั่นเพราะมีความผูกพันเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะงั้นซาร่าเลยอยากขอลองบ้าง ไมเคิลผ่านเรื่องร้ายมามากมายมาถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะทนไม่ไหว แต่สำหรับคุณแม่เธอยังเชื่อว่าไมเคิลยังผ่านมันไปได้ ชีวิตของเขาเจอความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คริสติน่ารู้จักลูกชายตัวเองดีดีกว่าซาร่าด้วยซ้ำถึงซาร่าจะไม่เชื่อแต่เดี๋ยวก็รู้เองเมื่อเธอคลอดลูกออกมา ทีแรกคุณแม่ก็ยังไม่แน่ใจ แต่จากสีหน้าตอนนี้แน่ใจแล้ว ฟังนะ เมื่อผู้หญิงรู้ว่าตัวเองกำลังจะมีลูก สัญชาตญาณความเป็นแม่จะค่อยๆชัดขึ้น ไม่ฟังแล้วครับพอกันทีซาร่าเริ่มมีอารมณ์ คนที่ทิ้งลูกไปอย่างคุณแม่มีสิทธิ์จะมาพร่ำสอนงั้นเหรอ สรุปว่าซาร่าเองก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันแถมยังโดนรู้ทันอีก เมื่อรู้แล้วว่ามันเป็นที่อยู่ของธนาคาร ดอนเซลก็รีบนำทีมมาที่นี่อย่างไว อ้างว่าเขามาจากกระทรวงความมั่นคง ผมมาทำธุระให้เพื่อน กล่องพินัยกรรมของเขามาอยู่ในตู้นิรภัยของคุณ มันคือกล่องหมายเลข 6468 แต่เสียใจด้วยการจะมารับทรัพย์สินของผู้อื่นจำเป็นต้องมีใบมอบอำนาจ ดอนเซลไม่อยากยุ่งยากหรอกครับ เขาหันไปหาหัวหน้าใช้อำนาจของกระทรวงอยากดูกล่องนั่น และแล้วพวกเขาก็ได้รู้ความจริง กล่อง 6468 เพิ่งมีคนเปิดดูไปเมื่อสักครู่ เขาเพิ่งเดินออกไปถือกระเป๋าใบสีเงิน พอวิ่งออกมาก็เจอคนคนนั้นจริงๆกำลังเดินชิวไปขึ้นรถเลย ทางเลือกเดียวคือขับรถตามไปนี่แหละซิลล่าอาจจะอยู่ที่หมอนั่น กลับมาที่ไมเคิลอีกรอบ เมื่อคุยดีๆไม่รู้เรื่องก็เลยจำเป็นต้องใช้มีด ไม่ได้มีอะไรมากครับ ไมเคิลแค่มายืนยันข้อเสนอ พาเขาไปเอาซิลล่าและจะไม่มีการซักถามอะไร ไม่บอกนายพล คุณแม่จะใช้ชีวิตต่อได้ตามปกติ แต่ซิลล่าต้องเป็นของไมเคิล คุณแม่ยังไม่ได้ตอบตกลง พูดไปลอยๆว่าลินคอล์นต้องไม่ยอมแน่ พวกเธอน่ะไม่ลงรอยกันตั้งแต่เด็กๆ ทะเลาะกันได้ทุกเรื่อง เธอสองคนช่างแตกต่างกันเหลือเกิน แต่เธอก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ไมเคิล เธอมีตาสีฟ้า เขามีตาสีเขียว เขาเล่นรถบรรทุก ส่วนเธอชอบรื้อชิ้นส่วนโทรทัศน์ คงไม่ต้องบอกเรื่องความต่างของ IQ หรือการควบคุมอารมณ์ รู้ใช่ไหมว่ามันหมายถึงอะไร ตอนแรกไมเคิลจะบอกว่าไม่รู้ว่าคุณแม่พยายามสื่อถึงอะไร แต่ลึกๆไมเคิลรู้มาโดยตลอด เพียงแค่เขาหาคนมายืนยันไม่ได้ ลินคอล์นไม่ใช่พี่ชายของไมเคิล มันเป็นความจริง คุณแม่อยากจะบอกตั้งนานแล้ว พอเห็นว่าไมเคิลเชิดชูเขามาโดยตลอดส่งผลให้คุณแม่ลังเล เคยเห็นรูปของลินคอล์นตอนยังเป็นทารกหรือเปล่า ไม่เคยหรอกเพราะว่ามันไม่มี พ่อของไมเคิลรับลินคอล์นมาเลี้ยงตอนอายุ 3 ขวบ พ่อแม่ของลินคอล์นทำงานให้กับบริษัท พวกเขาถูกฆ่าในเหตุระเบิด อัลโดเบอร์โลพาลินคอล์นกลับมาเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ คุณแม่ไม่เคยผูกพันกับลินคอล์นไม่เหมือนกับไมเคิล หลังจากนี้มันเป็นเรื่องของมุมมอง ไมเคิลมักจะกระโดดลงหน้าผาทุกครั้งหลังจากที่ลินคอล์นนอนตายอยู่ที่ก้นเหว ไมเคิลเดินเข้าคุกโยนชีวิตตัวเองทิ้งพอรู้ว่าลินคอล์นติดคุก คนอย่างไมเคิลไปได้ไกลกว่านี้ แต่เขาต้องฉุดรั้งตัวเองไว้เพื่อให้ลินคอล์นดูน่าสมเพชน้อยลง นั่นทำเอาไมเคิลบ้าไปแล้วครับ ความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เขาเองก็แค่นับถือในความเป็นพี่ชายของลินคอล์น เขาทำหน้าที่พี่ชายได้ดีเยี่ยมต่างจากคุณแม่ ลินคอล์นไม่เคยทิ้งไมเคิล และไมเคิลก็จะไม่ทิ้งลินคอล์นเรื่องมันมีอยู่แค่นั้น ปิดท้ายด้วยประเด็นที่น่าสนใจ คุณแม่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างไมเคิลกับลินคอล์นแต่เธอก็ไม่อยากเห็นอะไรแบบนั้นอีกแล้ว สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ตอนนี้คือตัดลินคอล์นคนที่คอยฉุดรั้งไมเคิลได้ยินแบบนี้ไมเคิลก็พอจะเห็นภาพแล้วครับ คุณแม่กำลังทำอะไรบางอย่างกับลินคอล์นเขาอยากรู้ลินคอล์นอยู่ที่ไหน และในเมื่อคุณแม่ไม่บอกก็ต้องมีลงไม้ลงมือกันบ้าง ลากเธอเข้ามาในห้องน้ำเอามาจ่อไว้หน้าอ่างก่อนจะเปิดน้ำให้เต็ม ซีนนี้ไมเคิลสติหลุดจัด หากเขาต้องกดน้ำเพื่อแลกกับที่อยู่ของลินคอล์นเขาก็จะทำจากความจริงจังนั้นคุณแม่ต้องยอมบอกแต่โดยดี จะมีงานประชุมด้านพลังงานที่โรงแรมในอีก1ชั่วโมง ลินคอล์นจะไปที่นั่นนี่แหละคือความจริง สรุปว่าคุณแม่รอดจากการโดนกดน้ำไปได้ ในเมื่อรู้ที่อยู่แล้วไมเคิลจะรีบไปช่วยลินคอล์นอย่างไว ฝากให้ซาร่าดูแลแม่ผัวหน่อย หากเธอก่อเรื่องวุ่นวายปืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนยังไม่จบ อย่างที่เรารู้กันความสามารถแบบไมเคิลคุณแม่เองก็มี เธอกวาดสายตามองไปรอบๆห้องน้ำหาสิ่งที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากสถานการณ์ตอนนี้ไปให้ได้ มีตั้งแต่ไหมขัดฟันกับตัวค้ำประตู มันเป็นอะไรที่แสบใช้ได้เลย จากผลงานอันโดดเด่นของทีแบ็กมันทำให้เขาได้ใจนายพลไปเต็มๆ หากทุกอย่างเป็นไปได้ดีตามคาดทีแบ็กจะได้รับรางวัลตอบแทน ในฐานะผู้ประสานงานพิเศษให้กับบริษัท แบบนั้นแหละใช่เลย ว่าแต่หน้าที่นั้นต้องทำอะไรบ้าง อันที่จริงมันก็ขึ้นอยู่กับทีแบ็กเจ้าหน้าที่ของบริษัทส่วนใหญ่เลือกสายงานอาชีพด้วยตัวเอง โจรอย่างทีแบ็กจะทำอะไรได้นอกจากออกล่าเหยื่อ แต่เสียใจด้วยสำหรับทีแบ็กนั่นมันเป็นอดีตไปแล้ว เขาอยากจะนั่งออฟฟิศชิวๆงั้นก็ได้การสอบเข้าเป็นพนักงานของบริษัทได้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เมื่อลินคอล์นนำซิลล่ากลับมาได้แล้ว นายพลจะเอามันบินกลับ LA ส่วนทีแบ็กมีหน้าที่ยัดกระสุนใส่หัวพวกที่เหลือ ระหว่างที่ซาร่าอยู่กับแม่ผัวก็มีเรื่องให้น่าปวดหัวไม่หยุด คริสติน่าเรียกซาร่าด้วยน้ำเสียงอันอ่อนแรง อยากให้เปิดประตูนั่นไว้ ก่อนจะตามด้วยคำพูดสุดยียวนกวนประสาท เช่นว่าคิดคิดดูแล้วฉันก็เป็นแม่เพียงคนเดียวที่พวกเธอจะมีได้ ดังนั้นเธอไม่น่าจะโยนทิ้งมันไปง่ายๆ ปิดท้ายด้วยการขุดเรื่องที่ซาร่าเคยเป็นสาวขี้เมา อยู่ให้ห่างจากบาร์เหล้าไว้ด้วยล่ะ มันไม่ดีกับหลาน นั่นปั่นประสาทซาร่าได้ประมาณหนึ่งจนเธอต้องปิดประตูใส่ แบบนั้นแหละสวยเลย คุณแม่เอาไหมขัดฟันผูกไว้กับตัวค้ำประตู พอซาร่าปิดแรงๆมันก็กระเด็นออกมาได้ไม่ยาก หลังจากที่ไมเคิลออกมาได้ เขาพยายามติดต่อลินคอล์นอยู่นานมาก แต่ไม่ว่าจะโทรสักเท่าไหร่ก็ได้แต่ฝากข้อความ ก็คงจะยุ่งอยู่กับการล่าซิลล่านั่นแหละครับ คนที่กำลังถือกระเป๋าวิ่งอยู่เป็นคนของคุณแม่ เขาต้องดิ่งมายังโรงแรมที่กำลังจัดงานประชุมด้านพลังงาน วิ่งไล่ล่ากันมาเรื่อยๆ ผ่านโรงจอดรถจนมาถึงทางเข้า ใช้เวลาไม่นานคุณแม่ก็ใช้ตัวค้ำประตูตัดเทปที่มัดมือออกได้แล้วทำเสียงดังนิดหน่อยปล่อยให้ซาร่าเข้ามาเช็คความเรียบร้อย และเมื่อถึงตอนนั้นซาร่าก็พลาดท่าให้แม่ผัว คนของคุณแม่ก็ยังวิ่งอยู่เรื่อยๆ ลินคอล์นนี่ก็ตามไม่ปล่อย แต่จู่ๆมาโฮนก็อยากหยุดวิ่งลองมองดูรอบๆ พวกเขามาถึงโรงแรมที่จัดงานประชุมด้านพลังงานแล้ว ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือรถตู้คันสีเงินที่คุณแม่เช่ามา พวกนั้นอยากให้ลินคอล์นมาที่นี่ต้องมีอะไรแน่ๆ ซึ่งลินคอล์นไม่สนครับคว้าบัตรผ่านก่อนจะวิ่งตามคนของคุณแม่เข้าไปด้านใน ก็อย่างที่เรารู้กันมันเป็นแผนที่คุณแม่วางไว้ รอลินคอล์นมาที่งานประชุมนี่ ส่วนซาร่าอันนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ใจร้ายซะทีเดียว มัดเธอไว้ก่อนจะหนีหายไป ไมเคิลเองก็มาถึงงานประชุมแล้วเช่นกัน สถานการณ์ด้านไหนจะเป็นการประชุมทั่วไปเกี่ยวกับพลังงานทางเลือกเพื่อพัฒนาโลก ที่น่าสนใจคือคนของคุณแม่ก็มาเข้าร่วมงานประชุมนี้เช่นกัน ถือกระเป๋าสีเงินเข้ามาด้วย มาโฮนกับดอนเซลจะมุ่งหน้าไปเช็ครถตู้คันสีเงินด้วยความสงสัย ในลิ้นชักมีสัญญาเช่าอยู่ด้วย ประเด็นคือมันถูกเช่าด้วยชื่อของลินคอน ที่มากไปกว่านั้นคือมีพาสปอร์ตของดอนเซลกับมาโฮนอยู่ด้วย นี่เป็นการจัดฉาก แต่เพื่ออะไรกันล่ะ งานประชุมที่กำลังเกิดขึ้นมันเป็นข่าวใหญ่มาก ที่มันใหญ่ขนาดนี้เพราะได้นาวินมาเข้าร่วม เขาเป็นถึงลูกชายของนายกประเทศอินเดีย ที่ต้องการพลิกประเทศโดยเทคโนโลยีทางด้านพลังงาน จุดนี้นายพลเข้าใจแล้วครับ มันเป็นแผนของคริสติน่า เธอต้องการจุดชนวนสงครามกระตุ้นให้ประเทศสรรหาอาวุธเพื่อปกป้องตัวเอง ทำยังไงเดี๋ยวมีอธิบาย จู่ๆแซนดิสกี้ก็พูดขึ้นมาลอยๆว่าคุณได้หลุดออกจากเกมแล้ว คุณจบแล้ว ฟังแล้วไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่เพราะงั้นอย่าอยู่เลย และคนที่ต้องจัดการเรื่องนี้คือผู้เข้าสอบเป็นพนักงานของบริษัทอย่างทีแบ็กนัดเดียวจบ บรรยากาศงานประชุมก็ยังดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น ส่วนลินคอนก็ยังเนียนได้อยู่ เป้าหมายของเขาคือคนของคุณแม่ที่ถือกระเป๋าสีเงิน ค่อยๆย่องตามมาเรื่อยๆจนถึงชั้น 2 และตอนนี้มันถึงไฮไลท์ของงานประชุมแล้ว นาวินจะขึ้นมาเคลมเทคโนโลยีด้านพลังงานที่อยู่ในซิลล่า บอกกับทุกคนว่าองค์ความรู้พวกนั้นมันเป็นของอินเดีย เมื่อถึงจุดหนึ่งลูกน้องของคุณแม่จะหนีเข้าไปในลิฟต์ มันหมดหน้าที่ของเขาแล้วที่เหลือจะเป็นหน้าที่ของพนักงานบริการ เขาเข็นรถของโรงแรมมาอยู่ในจุดที่พอเหมาะก็จะงัดไรเฟิลขึ้นมา ลินคอนปล่อยไว้ไม่ได้หรอกครับ แต่เขาช้าเกินไป พนักงานคนนั้นยิงนาวินกลางที่ประชุมก่อนจะทิ้งปืนกับปลอกกระสุนวิ่งหายไป ลินคอนจะตามไปแล้วครับ แต่เสียใจด้วย จังหวะนั้นไมเคิลก็เข้ามาถึงที่ประชุมเช่นกัน เขาวิ่งหาลินคอน และในที่สุดไมเคิลก็เข้าใจ ขออธิบายก่อนนะครับ นาวินก็แค่หมากตัวหนึ่ง คุณแม่ไม่ได้จะขายซิลล่าให้เขาด้วยซ้ำแค่ล่อมาที่งานประชุม ส่งลูกน้องถือกระเป๋าล่อลินคอนมาด้วย จัดฉากรถตู้ที่ไว้ใช้สำหรับหลบหนี ปลอกกระสุนนั่นมีรอยนิ้วมือของลินคอนอยู่ด้วย ได้มาจากตอนที่ลินคอนไปค้นห้องของคุณแม่ ความตั้งใจของเธอคือยัดข้อหาลอบสังหารนาวินให้กับลินคอนและจุดชนวนสงครามระหว่างประเทศ ต่อเนื่องกันในตอนที่ 20 เปิดด้วยความวุ่นวายของงานประชุม เมื่อเกิดเหตุการณ์ลอบสังหารตำรวจไม่พลาดอยู่แล้วนำกำลังมาปิดล้อมอย่างไว และแน่นอนหวยต้องมาออกที่ไมเคิลกับลินคอนหนีไปกับฝูงชนไม่ได้แน่ เพราะงั้นลินคอนต้องใช้ปืนยิงเพื่อเปิดประตู มันเป็นเส้นทางหนีไฟครับ แต่เอาเป็นว่ามีเท่าไหร่วิ่งให้หมดดีกว่าเกม ผ่านชั้นต่างๆมาเรื่อยๆเลี่ยงสายตาตำรวจให้ได้มากสุด พอหาจุดพักหายใจได้ก็ไม่ลืมโทรหามาโฮนตอนนี้เขาอยู่ข้างในโรงแรมและอยากรู้ว่าพอจะมีหนทางไหนที่หนีโดยไม่มีใครเห็นบ้าง ซึ่งก็พอมีอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ เป็นประตูบานใหญ่น่าจะเชื่อมต่อกับทางออก มีตำรวจเฝ้าอยู่แค่คนเดียว พอไปถึงประตูนั่นเดี๋ยวดอนเซลจะจัดการตำรวจให้ ตรงจุดนี้มันมีรถเข็นผ้าอยู่ด้วยครับ ไมเคิลก็เลยพอจับทางได้ว่าแถวนั้นต้องมีห้องซักรีด นั่นแหละเป้าหมายของพวกเขาคือไปที่ห้องซักรีด ปิดท้ายซีนนี้ด้วยการยัดงานให้มาโฮนไปที่ห้องพักของซาร่าคุณแม่ถูกจับตัวไว้ที่นั่นทำยังไงก็ได้ให้เธอยอมบอกว่าซิลล่าอยู่ที่ไหน นั่นจะทำให้เราหลุดพ้นจากเรื่องทั้งหมด ประเด็นคือคุณแม่หนีไปแล้วนี่สิแค่ไมเคิลยังไม่รู้ การลอบสังหารที่เกิดขึ้นมันต้องเป็นข่าวอยู่แล้ว ผู้ต้องหาคือลินคอล์นกับไมเคิลผู้โด่งดัง หากพวกนั้นโดนจับได้ยาวมาถึงนายพลแน่ ทางเดียวที่จะทำให้เรื่องนี้เงียบได้คือหาตัวสองพี่น้องนั่นให้เจอก่อนตำรวจ ทางไมเคิลก็ยังมีโชคอยู่ พวกเขาเจอบัตรพนักงานโรงแรม ไม่รอช้ารีบหยิบอย่างไว ระหว่างทางวิ่งก็เหมือนจะเป็นเรื่องเล่นวิ่งผ่านพี่ๆตำรวจไปต่อหน้าต่อตา โดนไล่ยิงสักพักแต่สองพี่น้องก็หนีไปทางบันไดหนีไฟได้ วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ และด้วยความที่จุดนี้มันเป็นบันไดหนีไฟเชื่อมต่อกับทุกชั้น สองพี่น้องอาจจะไปอยู่ที่ชั้นไหนก็ได้ เพื่อความชัวร์พี่ตำรวจจะสั่งให้ล็อกประตูห้องทุกบานในโรงแรม กลับมาที่ไมเคิลเขาไม่ได้ปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าเลยนะครับ มาหยุดอยู่ที่ชั้น 16 เส้นทางที่เลือกคือใช้ท่อระบายอากาศเช่นเดิม มันจะพาพวกเขาไปถึงห้องซักรีด ปัญหาคือพนักงานโรงแรมเล่นล็อกห้องทุกห้องที่อยู่ในตึก ต่อให้มีคีย์การ์ดที่ขโมยมามันก็ใช้ไม่ได้ ไมเคิลจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้ยังไงล่ะ จากนี้จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับแผนการของคุณแม่ เมื่อลอบสังหารเสร็จสิ้น เธอจะส่งข้อมูลให้สำนักข่าวว่ามันเป็นฝีมือของชาวจีน พวกนั้นจ้างลินคอล์นเพื่อลอบสังหารลูกชายของนายกประเทศอินเดีย สิ่งที่คุณแม่ต้องทำหลังจากนี้คือนั่งดูโดมิโนที่ค่อยๆเริ่มล้ม แต่ลึกๆแล้วเธอก็หวังไว้ว่ามันจะไม่ล้มใส่ไมเคิล ด้านซาร่านี่ก็พยายามเอาตัวรอดใช้เท้าเขี่ยลิ้นชักแต่ไม่ต้องก็ได้มาโฮนมาถึงแล้ว เขาดูจะช็อกนิดหน่อยที่ซาร่าถูกมัดไว้ซะเอง ประเด็นคือคุณแม่หนีไปแล้วนั่นก็ยิ่งทำให้เขาห่างไกลซิลล่าขึ้นไปทุกที และที่ซาร่าจำเป็นต้องรู้คือไมเคิลกับลินคอล์นถูกใส่ร้าย ข่าวนี้ดังมากและสองคนกำลังติดอยู่ในโรงแรมตำรวจกำลังหาทางรวบตัวเขาอยู่ ด้านคุณแม่นี่ก็ชิลจัด เธอตีหน้าเศร้าคุยอยู่กับนายกประเทศอินเดีย ใช่ครับเขาเป็นพ่อของนาวินที่เพิ่งโดนยิงไป คริสติน่าบอกว่าเธอเข้าใจความรู้สึกของท่านนายก เธอเองก็เคยเสียลูก แต่เอาล่ะเข้าประเด็น คุณแม่ป้ายสีให้กับชาวจีนว่าเป็นผู้ว่าจ้างลินคอล์นเพราะงั้นท่านนายกก็เลยอยากแก้แค้น ตัวเลือกของท่านนายกคือข้อมูลที่อยู่ในซิลล่า เขาจะประยุกต์ใช้มันเป็นอาวุธ ตรงจุดนี้คุณแม่จะดึงเศร้านิดหน่อย บอกว่าเธอกับนาวินคิดจะใช้มันด้านมนุษยธรรม การนำไปใช้ในสงครามมันไม่ใช่จุดหมายของเธอ นั่นแหละครับ เธอแค่ตีเนียนลึกๆแล้วคุณแม่ต้องการสงคราม สลับมาที่ฝั่งพี่ตำรวจ พวกเขาวางแผนก็เป็นอย่างดีกะจะใช้แก๊สจู่โจมเอากันถึงตายเลย ชั้นแรกที่พวกเขาเข้ามาเป็นชั้น 4 ค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ลินคอล์นกับไมเคิลยังรอดได้อยู่ จังหวะนั้นไมเคิลก็มองไปเห็นรถเข็นของโรงแรม มันพอจะมีของที่ใช้พาสองพี่น้องออกไปจากที่นี่ได้ ทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามอย่างที่คริสติน่าหวังไว้ เธอกำลังจุดชนวนสงครามชายแดนจีนกับอินเดียอีกครั้ง โดยการใส่ร้ายจีนว่าได้จ้างวานชาวอเมริกันให้ฆ่าลูกชายของนายกอินเดีย มันเป็นแรงกระตุ้นที่มากพอ คำถามจากมาโฮนคือทำไมนายพลไม่ทำซะเองล่ะ อำนาจและเงินมันเป็นสิ่งที่เขาชอบนักหนาไม่ใช่หรือไง ซึ่งก็จริง แต่หากอินเดียเข้าสู่สงครามมันจะดึงปากีสถานเข้ามาเกี่ยวข้อง รัสเซียจะออกมาปกป้องชายแดนของมันเอง ยุโรปจะเข้าร่วมหลังจากนั้นก็อเมริกา ทุกคนทุกฝ่ายต่างต้องเป็นผู้สูญเสีย ไมเคิลจะเริ่มจากใช้กรรไกรตัดเล็บเปิดแผงควบคุมระบบประตูห้องโรงแรม ส่วนลินคอล์นใช้สเปรย์ดับกลิ่นยัดไว้ในแกนเช็ดชู่ ไม่ใช่แค่อันเดียวแต่เพียบเลย งานนี้จะมีคนของนายพลเข้ามาแจมด้วยนะครับ จุดประสงค์คืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ที่แน่ๆเขาจะมาหาพี่ตำรวจที่เฝ้าประตูห้องซักรีด มันเป็นทางออกเดียวของไมเคิล หลังเปิดแผงวงจรประตูได้แล้วก็แค่เอาสายออกมา นาทีนั้นเขาจะได้รับแจ้งจากดอนเซล มีคนอื่นเคลียร์ตำรวจที่เฝ้าประตูให้ อาจจะมีคนอื่นที่ยังอยากได้ตัวไมเคิลไม่มีเวลาให้คิดหรอกครับ ไมเคิลจะลองตัดสายสีดำ นั่นส่งผลให้ประตูเปิดได้ก็จริง แต่กลับกันมันก็แจ้งเตือนไปยังพนักงานโรงแรม ตำรวจรู้แล้วว่าไมเคิลอยู่ที่ชั้น 16 ไม่รอช้าส่งทีมขึ้นไปชั้นบนอย่างไว ขั้นต่อไปของไมเคิลคือไปลากตู้เย็นออกมาจากห้องพัก ลงมือเอากระดาษเช็ดชู่ยัดไว้ให้เต็ม แต่ต้องเหลือช่องว่างไว้หน่อยจะได้เกิดแรงอัดภายใน ปิดท้ายด้วยการพ่นสเปรย์ให้ไฟติดง่ายขึ้น พอไมเคิลได้ยินเสียงฝีเท้าขึ้นมา มันก็ถึงเวลาลงมือ จุดไม้ขีดไฟโยนเข้าไปในตู้เย็นก่อนจะวิ่งไปซ่อนตัวที่มุมห้อง พอตำรวจมาถึงชั้น 16 พวกเขาไม่รอช้ายิงแก๊สพิษเข้าไปก่อนอย่างไว ปิดประตูสักพักรอให้แก๊สกระจายทั่วห้อง เมื่อได้เวลาที่พอเหมาะก็บุกเลย โดยความที่ลินคอล์นกับไมเคิลมีชื่อเสียงโด่งดังก็ต้องระวังตัวกันหน่อย ติดอยู่อย่างเดียวพวกเขาไม่ทันสงสัยเลยตู้เย็นมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง และกว่าจะรู้ตัวมันก็สายเกินไป เมื่อไฟเผาออกซิเจนจนหมดส่งผลให้เกิดแรงดันมหาศาล เกินกว่าตู้เย็นใบหนึ่งจะรับไว้ได้ และสิ่งที่ตามมาคือระเบิดแรงดัน ตำรวจที่ถูกส่งขึ้นมาชั้น 16 ร่วงหมด แน่นอนเสียงระเบิดนั่นต้องดังมาถึงชั้นล่าง กำลังเสริมจะไม่รอช้ารีบขึ้นไปช่วยอย่างไว ระหว่างทางขึ้นพวกเขาจะได้เจอตำรวจสองนายที่บาดเจ็บกลับมา พร้อมกับรายงานที่ว่าพวกตัวแสบสองคนนั้นมันวางกับระเบิดแย่จริง ตำรวจคนอื่นไม่สงสัยหรอกครับ ยกเว้นลุงแกนี่แหละ ชุดน่ะใช่ แต่ดูจากรองเท้าไม่น่าจะใช่ตำรวจ ซึ่งเขาคิดถูก สองคนที่เพิ่งสวนลงไปเป็นลินคอล์นกับไมเคิล พอตามมาดูก็ใช่จริง สั่งให้คุกเข่าอย่างไว แทนที่จะได้ตัวกลับไปดีๆ แต่คนของนายพลโผล่มาก่อน สรุปว่ารอดจากตำรวจแต่ไม่รอดจากนายพล โผล่อีกทีไมเคิลก็ถูกลากตัวมารวมกับคนอื่นๆ ก่อนเริ่มมาโฮนจำเป็นต้องเดินมาบอกเรื่องที่น่าปวดหัว คริสติน่าหนีไปได้ ซาร่าปลอดภัยเธอยังอยู่ในห้องพัก เอาล่ะเข้าประเด็นหลัก นายพลอยากจะให้พวกของไมเคิลรับผิดชอบความผิดพลาด เขาเดินไปหยิบชานผลไม้เทส้มออกก่อนจะเขียนรายชื่อใส่ลงไป ระหว่างนั้นก็ไม่ลืมทวนข้อตกลง เขาสัญญาไว้กับพวกลินคอล์น พวกเขาต้องหาซิลล่าให้พบและนายพลจะจัดการเรื่องเงินให้ ล้างมลทินให้ ตอนที่นายพลส่งซองพวกนั้นให้ทุกคนเขาไม่ได้ขู่เล่นๆ ใบแรกที่หยิบขึ้นมามีชื่อของดอนเซล แค่นายพลต่อสายหาคนที่เฝ้าภรรยาของดอนเซลอยู่ก็เป็นอันรู้เรื่อง ดอนเซลสติหลุดจัดแต่นั่นก็ไม่ช่วยอะไร คนของนายพลยืนยันเป้าหมายได้แล้ว เธอนั่งเก้าอี้ล้อเข็นอยู่ใต้ต้นไม้ในโรงพยาบาล ดอนเซลทำได้เต็มที่แค่ขอร้อง ได้โปรด เอาผมไปแทนก็ได้ แต่เสียใจด้วย มีเสียงปืนดังขึ้น3นัดตามด้วยเสียงของความวุ่นวาย คนรักเพียงหนึ่งเดียวของดอนเซลได้จากไปแล้ว เมื่อไม่มีอะไรจะเสียดอนเซลก็ไม่อยู่แล้วครับ ใช้จังหวะที่เผลอผลักคนของนายพลก่อนจะวิ่งหนีไปทางระเบียง โดนไล่ยิงนิดหน่อยแต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ล่าสุดโดดลงน้ำหายไปแล้ว และเพื่อให้แน่ใจว่าดอนเซลไปไหนไม่รอด นายพลจะส่งทีแบ็กลงไปเก็บงาน ทีนี้ก็กลับมาหาพวกที่เหลือ เราเข้าใจตรงกันแล้วใช่ไหม ไม่มีใครตอบก็ดี ไปทำงานกันได้แล้ว ข้อมูลที่อยู่ในซิลล่าตอนนี้ราคาของมันพุ่งสูงไปถึง 750 ล้านดอลลาร์ คุณแม่นี่รีบรับไว้อย่างไว เธอสัญญาว่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำส่งภายใน 24 ชั่วโมง เดิมทีแล้วราคาของมันไม่ถึงขนาดนั้นแน่หากไม่มีความแค้นเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็นแผนปั่นราคาที่ดีจริงๆ แต่เหมือนจะไม่จบแค่นั้นนี่สิ คุณแม่จะติดต่อสายของเธอที่อยู่ในประเทศจีน บางทีผู้นำฝั่งนั้นอาจจะสนใจสิ่งที่เธอกำลังขายให้อินเดีย นี่กะจะปั่นราคาให้ทะลุโลกเลยทีเดียว ในเมื่อไม่ได้ซิลล่ากลับมา นายพลจะเริ่มเดินเกมในแบบของตัวเอง สั่งปิดสนามบินไม่ให้คริสติน่าออกไปนอกประเทศ แต่กลยุทธ์แบบนั้นเอาคุณแม่ไม่อยู่แน่ ไมเคิลขอเสนอแผนเด็ด คริสติน่าเป็นห่วงอยู่2อย่าง อย่างแรกคือการตกลงซื้อขายซิลล่า ซึ่งเธอคงทำมาเสร็จแล้ว อย่างที่2คือการรับเงิน คริสติน่าต้องการยืนยันว่าเงินพวกนั้นอยู่ในบัญชีต่างประเทศแล้ว ตอนที่เธอเดินทางออกจากอเมริกา หากไมเคิลหาเงินพบก็เจอคุณแม่ ปกติแล้วการโอนเงินมหาศาลข้ามประเทศต้องใช้เวลา 3 วัน เว้นแต่ธนาคารนั้นเป็นคู่สัญญากับธนาคารในอเมริกาจะโอนเงินได้ทันที หากไมเคิลเป็นคุณแม่เขาจะไปถอนเงินในบัญชีต่างประเทศสักพันสองพัน หากถอนได้ก็เท่ากับว่าเงินอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว ที่ต้องทำตอนนี้คือหาธนาคารที่เป็นคู่สัญญาก็จะมีโอกาสเจอตัวคริสติน่า เจอคริสติน่าก็เท่ากับเจอซิลล่า การวิเคราะห์นี้ถูกใจนายพลจัด เพราะแบบนี้ไงเขาถึงไม่ได้ใส่ชื่อไมเคิลลงไปในชามแก้ว เขาเป็นคนที่หาใครแทนไม่ได้ เจ้าหน้าที่สายส่งข่าวคนคุ้มกันมีไว้ก็ดี แต่ท้ายสุดก็หาคนมาแทนได้ ระหว่างที่นายพลกำลังบ่นๆมาโฮนก็เจอแล้ว มีธนาคารสาขาหนึ่งห่างไปจากที่นี่ 20 นาที ทุกอย่างเป็นไปตามอย่างที่ไมเคิลคาดการณ์คุณแม่มาลองถอนเงินจริงๆ เอาสัก10,000 ดอลลาร์จะได้แน่ใจว่าเงินที่นายกอินเดียโอนมามันเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าต้องได้เดี๋ยวพนักงานไปถอนมาให้ ส่วนซิลล่าก็ยังอยู่กับคนของคุณแม่นะครับ ฝั่งไมเคิลก็มาถึงธนาคารแล้ว มาโฮนลองไปเช็คดูแล้วคุณแม่อยู่ในนั้นจริง แผนของลินคอล์นคือรอให้เธอออกมาแล้วดักจู่โจม ปัญหาคือรปภ.นี่แหละ อาจจะมีเจ้าหน้าที่หลายต่อหลายคนแห่กันมาที่นี่เหมือนกับมด และจากวีรกรรมล่าสุดที่โรงแรมไมเคิลกับลินคอล์นดังเป็นพลุแตกอีกรอบ รปภ.เห็นหน้าพวกเขาเมื่อไหร่เขายิงแน่ คำคำนั้นก็ทำเอามาโฮนปิ๊งไอเดียไม่เห็นหน้าก็จบ ดอนเซลยังรอดอยู่นะครับ เขาพยายามว่ายมาเรื่อยๆจนมาเกยขึ้นฝั่ง ตรงนั้นมีพ่อหนุ่มอยู่ด้วย2คน พวกเขาจะไปเรียกรถพยาบาลมาให้ ถึงดอนเซลจะบอกว่าไม่เอาหมอ แต่อาการของเขาไม่ไหวเอาซะเลย ขาเวอร์แบบนี้ไปไหนไม่ได้ไกลแน่ ทีแบ็กนี่ก็ไม่จบ เขาจะซื้อใจนายพลอีกรอบด้วยการตั้งประเด็นที่ว่า รู้ไหม พอไอ้สองพี่น้องนั้นได้กล่องวิเศษมา ผมไม่อยากคิดเลยว่าพวกมันจะสับขาหลอก คิดในแง่ดี สกอร์ฟิลมันก็แค่ลูกเสือตัวเล็กๆ ส่วนเบอร์โลมันก็แค่เด็กอ่อนหัด ประเด็นนี้ทำเอานายพลไม่สบายใจได้ประมาณหนึ่ง เขาเริ่มไม่มั่นใจกับการปล่อยให้ไมเคิลอยู่กับซิลล่า เพราะงั้นเขาเลยอยากได้หลักประกัน แน่นอนว่าเรื่องนั้นทีแบ็กจัดการไว้อยู่แล้ว เขาไปดึง GPS ในรถของมาโฮน หาที่อยู่สุดท้ายที่ถูกป้อนลงไปใน GPS มีโอกาสเป็นไปได้มากว่าเราจะพบหลักประกันที่นายพลหาอยู่ คนที่มาโฮนไปหาล่าสุดก็คุณหมอซาร่านั่นแหละครับ ทีแรกลูกน้องของนายพลจะไปเองแล้ว แต่ไหนๆทีแบ็กก็ทำงานเข้าตาแล้ว ออกไปแสดงฝีมืออีกรอบจะเป็นไรไป เงินที่คุณแม่ถอนมามันออกมาแล้วนะครับ นี่ก็ชัดประมาณหนึ่งนายกอินเดียโอนเงินเรียบร้อยแล้ว ทีแรกพนักงานจะนับให้เพื่อความชัวร์แต่ไม่ต้อง แต่ก่อนจะออกไปก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์นิดหน่อย มีโจร3คนบุกปล้นธนาคารกลางวันแสกๆ สั่งให้ทุกคนหมอบลงกับพื้น คือคุณแม่ไม่รู้เลยครับว่าเป็นลูกๆของตัวเองบ่นๆไปว่าธนาคารมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเป็นที่นี่ ทีแรกพี่เขาจะชักปืนแล้วครับ แต่คิดให้ดี ปิดท้ายด้วยการฉกกระเป๋ามาแบบซึ้งๆหน้า หากลินคอล์นไม่พูดว่าสวัสดีครับคุณแม่เธอก็คงไม่รู้ตัว สรุปว่าทั้ง3คนไม่อยู่หรอกครับรีบวิ่งหนีออกไปทันที แต่จะหนีออกไปเลยมันก็ง่ายไปหน่อย คนของคุณแม่เรียกกำลังเสริมมาแล้วไล่ยิงกลุ่มของไมเคิลทันทีซีนการไล่ล่านี้กินเวลาอยู่สักพัก ไมเคิลต้องหลบหลังเสา ยิงสวนเพื่อเปิดทางวิ่งไปเรื่อยๆ ยิ่งใช้เวลานานมันก็ไม่ใช่เรื่องดี คนของคุณแม่ทยอยกันมาเติมเรื่อยๆ และเพื่อให้ทุกคนหนีรอดปลอดภัยลินคอล์นจะซื้อเวลาให้เอง ออกไปสาดกระสุนเปิดทางให้น้องชายกับมาโฮนหนีไปได้ ลินคอล์นซื้อเวลาได้นานมาก นานจนไมเคิลลับสายตาไปแล้ว ซึ่งในจุดนี้เจ้าตัวก็รู้ดีหลังจากนี้มันจะออกมาเป็นยังไง ทันทีที่กระสุนหมดนั่นแหละคือคำตอบ ระหว่างที่ซาร่ากำลังรอไมเคิลอยู่ในห้องพักก็มีคนมาทักทายถึงที่ เธอพยายามระวังตัวเต็มที่แล้วครับ มีมีดด้วยแต่ก็พลาดอยู่ดี โดนทีแบ็กเข้าจากทางด้านหลัง ใจเย็นๆนะคุณหมอ เพื่อนบ้านแสนดีมาเยี่ยมถึงที่แล้ว ทีแบ็กไง ผมต้องขอความร่วมมือจากคุณ รอบแรกซาร่าหลุดไปได้วิ่งหนีเต็มที่ แต่ด้วยพื้นที่อันแสนจำกัดเธอก็เสียท่าให้ทีแบ็กอีกรอบ เขาไม่ได้มาเพื่อฆ่าแต่มาเพื่อจับไปเป็นตัวประกัน ไมเคิลกับมาโฮนหนีออกมาได้ก็จริง ซิลล่าอยู่ที่พวกเขาแล้วด้วย แต่นี่มันก็นานแล้วลินคอล์นยังไม่ตามมาสักที ไมเคิลอยากจะกลับไปช่วยแล้วครับ เขาไม่สบายใจเลย คำแนะนำแรกจากมาโฮนคือลองโทรไปเช็คดูก่อน อันนี้ไมเคิลก็โทรอยู่พักใหญ่แต่ก็ไม่มีใครรับ ส่วนคนที่โทรกลับมาเป็นนายพลนะครับ เขาได้ยินข่าวการปล้นธนาคารแล้วก็เลยแซวนิดหน่อย พวกแกนี่อดที่จะไม่เป็นข่าวไม่ได้เลยใช่ไหม ได้ซิลล่ากลับมาแล้วสินะ ตรงจุดนี้ไมเคิลจะบอกไปว่ายังไม่ได้มาครับ เดิมทีแล้วเขาก็ไม่อยากส่งมันให้นายพล แต่คิดให้ดีนายพลมีสิ่งค้ำประกันสำหรับไมเคิลแล้ว เขารู้ว่าไมเคิลได้ซิลล่ามาไม่งั้นคริสติน่าคงไม่เสี่ยงยิงเขาในที่สาธารณะ ทีนี้ก็ทำให้เรื่องมันง่ายขึ้น เอาซิลล่ากลับมาไม่งั้นซาร่าได้ตายจริงแน่ ไมเคิลนี่ถึงกับปวดหัว เขาตัดสินใจบอกกับมาโฮนไปตามตรงว่านายพลจับซาร่าไปแล้ว มาโฮนนี่ก็ใจหล่อจัดเขายื่นซิลล่าให้กับไมเคิล จะเอาไปทำอะไรก็ตามใจแล้วกัน แต่ถ้านั่นมันยังปวดหัวไม่พอดูนี่ คุณแม่โทรมาเอง ลูกมีบางอย่างที่แม่ต้องการ และแม่คือมีบางอย่างที่ลูกต้องการ เอางี้นะไมเคิล แม่จะยิงลินคอล์นที่ซี่โครงขวา ให้มันถากๆปอดขวาส่วนล่างของเขา มันจะค่อยๆหยุดทำงานจนหายใจลำบาก หากลินคอล์นไม่ได้รับการรักษาภายใน 5 ชั่วโมงเขาก็จะตาย ไม่ว่าไมเคิลจะขอร้องยังไงก็เอาไม่อยู่ คุณแม่ยิงจริง รีบตัดสินใจล่ะ จะเลือกซิลล่าหรือคนที่แกรัก ยับครับบอกเลย คนนู้นก็จะเอา คนนี้ก็อยากได้ เหมือนเดิมนะครับเพื่อใครตามไม่ทัน แผนของคุณแม่ที่โรงแรมคือจัดฉากลอบสังหารนาวิน จากนั้นก็ยัดความผิดให้ชาวจีน จุดไฟสงครามระหว่างอินเดียกับจีนขึ้นมา พอมีความแค้นเข้ามาเกี่ยวข้องซิลล่าที่เอาไปต่อยอดเป็นอาวุธได้ก็ราคาขึ้นไม่หยุด จบที่ 750 ล้านดอลลาร์ ดูทรงแล้วคุณแม่ตั้งใจบิดนายกอินเดียเพื่อเอาไปขายให้จีนซะด้วยแสบได้ใจจัด ส่วนทำไมต้องยัดข้อหาให้ลินคอล์นส่วนหนึ่งก็แค่อยากกำจัดตัวปัญหา นี่คือภาพรวมแผนการของคุณแม่ ฝั่งนายพลก็เหมือนเดิมอยากได้ซิลล่าคืนใจแทบขาด ลินคอล์นทำแล้วแต่ก็วืดและโชคดีได้ไมเคิลมาร่วมทีม และเพื่อเพิ่มหลักประกันไม่ให้ไมเคิลเล่นตุกติกก็ไปจับตัวซาร่ามา อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ทีแบ็กเลยครับ หลังจากนี้ไมเคิลจะทำยังไงล่ะ ให้นายพลพี่ก็ตาย ให้แม่เมียก็ไม่รอด และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater สวัสดี